เศรษฐาประธานกตรนัดแรกตั้งผบ.ตร.คนใหม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ผบ.ตร.คนใหม่นะครับคนที่14นะครับก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นใครก็ต้องอยู่ที่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคนที่30ที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินนะครับจะเป็นนะครับคนที่ตั้งนะครับผบ.ตร.คนใหม่เพราะเนื่องจากว่านะครับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นประธานนะครับกตร.โดยอัตโนมัติด้วยซึ่งแน่นอนนัดแรกเนี่ยก็มีการตั้งผบ.ตร.คนใหม่ก็ต้องรอดูนะครับว่าผบ.ตร.คนใหม่คนที่14เนี่ยจะเป็นใครเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายของเหล่าข้าราชการที่ครบอายุเกษียณเหลือเวลาในตำแหน่งหน้าที่นะครับถึงแค่วันสิ้นเดือนนี้ โดยในกรณีที่เป็นตำแหน่งระดับสูงเช่นปลัดอธิบดีหรือผบ.เหล่าทัพต่างๆใครจะทำหน้าที่แทนส่วนใหญ่แต่งตั้งกันไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วผบ.เหล่าทัพต่างๆก็เปลี่ยนใหม่หมดยกแผงนะครับแต่งตั้งคนใหม่ไปแล้วเช่นกันตั้งแต่ยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับคนใหม่นายเศรษฐาทวีสินพร้อมด้วยบิ๊กทินอนุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็เพิ่งจะนัดพบปะนะครับล้อมวงคุยกับนะครับบรรดาเหล่าผบ.ตร.ใหม่ทั้งหลายในเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา สร้างความสัมพันธ์กันในเบื้องต้นพูดคุยกันในนโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยในระดับหนึ่งเพื่อการร่วมมือกันแต่ตอนนี้หน่วยงานที่ยังไม่ได้แต่งตั้งอะไรเลยก็คือตำรวจคือจะต้องมีผบ.ตร.คนใหม่มาแทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ คาดว่านะครับกลางเดือนนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะนัดประชุมกตร.นะครับเพื่อแต่งตั้งผบ.ตร.ใหม่อย่างแน่นอนสาเหตุล่าช้าเพราะเดิมทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้นัดประชุมกตร.นะครับเพื่อจะเลือกผบ.คนใหม่และแต่งตั้งนะครับนายพลประจำปีแต่มีเสียงท้วงติงจากนะครับกตร.นะครับอยากให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้ดำเนินการซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ยินยอมโดยดีดังนั้นนายกเศรษฐา นายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะต้องรับหน้าที่แต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่และนายพลตำรวจชุดใหม่ด้วยตัวเองโดยก่อนออกเดินทางไปประชุมสหประชาชาติคงจะต้องเร่งนัดกตร.เพื่อแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ก่อนส่วนรายชื่อนายพลคงมาว่ากันใน ช่วงก่อนสิ้นเดือนกันยายน กลางเดือนนี้จะได้รู้กันว่าใครเป็นผบ.ตร.คนใหม่หลังจากมีการโปรดเกล้านะครับครม.ใหม่ลงมาแล้วเห็นหน้าตารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างๆอย่างเป็นทางการไปแล้วชัดเจนว่ากิจการตำรวจจะขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ไม่มอบให้รองนายกรัฐมนตรีคนไหนนะครับแต่อย่างใดเพราะรองนายกรัฐมนตรีทั้ง6คนล้วนมีกระทรวงมีสายงานที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนไม่มีรองนายกรัฐมนตรีคนไหนที่เกี่ยวกับความมั่นคงหรืองานของตำรวจส่วนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาที่ดูงานของตำรวจเองนั้นนะครับด้านหนึ่งก็มีความรู้จักนะครับมักคุ้นและคุ้นเคยกับตำรวจน้อยใหญ่ผ่านวงการลูกหนัง อีกด้านนะครับทีมงานของพรรคเพื่อไทยก็เชี่ยวชาญนะครับงานตำรวจที่มีมากมายหลายคนมีนายพลตำรวจนอกราชการหลายรายเชื่อว่าคงเป็นทีมเบื้องหลังอันแน่นปึกช่วยให้ดูแลงานตำรวจไปได้อย่างรื่นไหล อีกทั้งพื้นฐานที่มาจากภาคเอกชนไม่ใช่มาจากวงการราชการย่อมมีส่วนให้นายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่ยึดติดกับกรอบแบบเดิมๆน่าเชื่อว่ามีแนวคิดยกระดับการพัฒนาตำรวจให้ทันสมัยเป็นอย่างดีเอาเป็นว่ากลางเดือนนี้นั่งเป็นประธานนะครับกตร.นัดแรกคงได้เห็นลีลาว่าสอบผ่านหรือไม่นะครับก็อยากจะให้นะครับมีการปฏิรูปตำรวจสักทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้นะครับวงการตำรวจบอกได้เลยครับว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบนในวงการตำรวจนะครับเยอะมากๆเองและตำรวจที่ทำผิดก็ทำได้แค่เด้งแค่ย้ายนะครับแต่ไม่ได้ มีการโดนลงโทษอย่างจริงจังสักทีประชาชนอยากเห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่เข้าไปเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินหรือเข้าไปทำเสียเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพนันออนไลน์เนี่ยมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวพันเยอะมากเรื่องของส่วยอีกนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเยอะแยะมากมายและที่สำคัญก็คือว่านะครับ พนักงานสอบสวนนะครับไปเรียกเงินนะครับในการทำคดีกับชาวบ้านที่ทุกข์ที่ร้อนที่เดือดร้อนอยู่แล้วอย่างกับคดีหลายๆคดีที่เกิดขึ้นก็อยากจะฝากนายกรัฐมนตรีคนนี้ว่าให้ช่วยนะครับจัดการเรื่องของเจ้าหน้าที่ องค์กรของตำรวจนะครับให้สง่างามให้เป็นน่าเชื่อถือของประชาชนสักทีก็ฝากไว้ก็ต้องรอดูนะครับว่าฝีไม้ลายมือนะครับของนายกรัฐมนตรีคนที่30ที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินจะทำได้หรือไม่หรือสุดท้ายแล้วก็เกรงอกเกรงใจกันเหมือนเดิมมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ